หลังปีใหม่ปาร์ตี้เยอะเออดื่มเยอะ กินเยอะกลัวความฟิตจะหาย อ่า อันนี้จะมาคุยกันครับว่า เออ ถ้าเราเป็นนักฟุตบอลสายปาร์ตี้ชอบกินเหล้าชอบกินเบียร์แล้วปีใหม่กินเยอะ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยห้าวันหกวันยาวๆเงี้ย แล้วกลัวความฟิตหายแล้วก็ รีบไปวิ่ง รีบไปซ้อมโดยที่ร่างกายยังไม่ยังไม่ฟื้นจากจากอาการแห้ง หรือว่ายังรู้สึกปวดหัวยังรู้สึก อันนี้มันมันมันไม่ดีนะครับ ขอแนะนำว่า ให้พักให้พักจนกว่าร่างกายตัวเองจะฟื้นกลับมา แล้วรู้สึกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันจะมี ถ้าสติสัมปชัญญะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เออคือร่างกายยังรู้สึกว่าไม่ปกติยังแห้งอยู่ยังปวดหัวอยู่ แต่ห่วงว่ากลัวไม่ฟิตก็เลยจะไปลุกไปวิ่งเนี่ยมันงี้มันอันตราย เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ เสี่ยงต่อการเออ เรียกว่าอะไรนะ อืมวูบอ่ะเพราะว่าร่างกายมันยังพักฟื้นไม่เต็มที่ควรจะ หลักของมันที่เคยบอกไปแล้วครับ มันจะมีควรพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะมาออกกำลังกายหนัก และหลังจากออกกำลังหนักก็กินอาหารให้ที่มีประโยชน์ให้ให้มากพอ กินให้พร้อมซ้อมให้หนักพักให้ถึงเนี่ยครับร่างกายมันถึงจะดีขึ้น แต่นักกีฬากลัวกลัวจะไม่ฟิต อันนี้เข้าใจได้กลัวจะไม่ฟิต ทีนี้ ก็จะบอกว่า เหมือนเราเหมือนเราวิ่งเจ็ดวันอะสมมติว่าเราวิ่งเราวิ่งหรือเราซ้อมบอลเจ็ดวันเต็มอะมันก็ไม่ได้ฟิตทำให้ร่างกายมันพุ่งขึ้นปู๊ฟิตที่สุดอยู่แล้ว มันใช้เวลาสะสมเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลาย ๆ ปีด้วย ทีนี้เมื่อคุณไม่ได้ คุณมีความฟิตอยู่แล้ว หรือว่าคุณฟิตไม่พอแค่ไหนทั้งหนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยสมมติคุณอยู่ระดับไหนอะแล้วคุณไปกินเหล้า เอ่อไปเที่ยวแค่ห้าวันอะความฟิตสมมติอยู่ขนาดเนี้ยมันก็ลดลงแค่นี้ครับไม่ไม่ได้ลดลงดิ่ง จน เพราะว่าร่างกายมนุษย์อ่ะ ความฟิตไม่มันจะมีทั้งกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อในร่างกายแล้วก็หัวใจหลอดเลือดพวกเนี้ย มันก็ลงตกตกลงแค่นี้เดียวครับแค่ทีแค่สี่ห้าวัน แต่ถ้าคุณหยุดไปเป็นเดือนอ่ะมันจะต่ำลงเรื่อยๆความฟิตคือความทนทานความมันจะต่ำลงเรื่อยๆพอเรากลับมาซ้อมใหม่มันก็ไต่ระดับขึ้นใหม่ ดังนั้น ปาร์ตี้แค่ห้าวัน แล้วร่างกายยังไม่ฟื้น อย่าเพิ่งรีบไปออกกำลังกายครับ พักไปก่อน พักไปก่อน อย่าเพิ่งมันความฟิตไม่หายไปเยอะครับ เอาพูดภาษาบ้านๆง่ายๆเลยไม่ต้องไปกังวลมันมาก เพราะว่า มันผมลองมาละทำมาละมัน คือถ้าเราซ้อมห้าวันหรือเจ็ดวันแล้วไม่เราไม่ได้ฟิตถึงขีดสุดชั้นใด เมื่อเราหยุดไปเจ็ดวัน มันก็ไม่ลงถึงขีดสุดเช่นกัน โอเคครับ ฝากไว้ด้วยดูแลตัวเองนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ